เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมจู่ๆแก้วก็แตกล่ะ ไม่โดนบาดใช่ไหม อยู่ๆแก้วก็แตกเอง ต้องเป็นลางร้ายแน่ๆเลยใช่ไหม สัญญาณของสิ่งเลวร้ายที่จะเกิดขึ้นสินะ
อย่าเหลวไหลไปหน่อยเลย ก็แค่แก้วมันผลิตมาห่วยนะ คิดว่าเป็นลางร้ายงั้นเหรอ เธอนี่งมงายจังเลยนะ น่าสมเพชจริงๆเลย เลน่า ระวังตัวไว้นะ อย่าเผลอไปโดนลัทธิแปลกๆหลอกเข้าละ ไปก่อนนะจ๊ะ
นี่เธอ ให้ตายสิล้อเล่นหรือเปล่า เธอแกล้งฉันใช่ไหมเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่
แล้วนี่เราจะไปไหนกันเหรอ
นั่นตอบยากเหมือนคำถามเชิงปรัชญาเลยล่ะ แต่ผมจะพยายามอธิบายเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายให้กันแล้วกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังบินอยู่ที่บริเวณขั้นกลาง ระหว่างชั้นมิติต่างๆของ Counter Side
รู้สึกน่าขนลุกชะมัด เหมือนกับมีแมลงคลานอยู่ทั่วตัวเลย ความรู้สึกที่น่ากลัวนี่มันอะไรกัน
ผมก็อยากจะบอกว่าคุณคิดไปเอง แต่คุณพูดถูก ผมเองก็รู้สึกไม่ดีเหมือนกัน รู้สึกว่าองค์การบริหารโลกก็ออกกฎหมาย ห้ามได้เข้ามาในพื้นที่แบบนี้ซะด้วยสิ ว่าแต่อาจารย์รู้จักที่แบบนี้ได้ยังไงกันนะ
เตรียมตัวให้พร้อมล่ะทุกคน เราใกล้จะถึงแล้ว แน่ใจเหรอคะ ว่าเราจะไม่เป็นไร เราบินมาเลยขอบเขตอำนาจขององค์การบริหารโลกมาไกลมากๆแล้วนะคะ แย่ไปกว่านั้นก็คือ ที่นี่เป็นเขตห่วงห้าม ถ้าพวกนั้นรู้เข้าล่ะก็เป็นเรื่องใหญ่แน่ๆ ทางการอาจจะถอนใบอนุญาต Task Force ของเราด้วยซ้ำ นี่ฉันจะต้องตกงานทั้งๆที่อยู่ในช่วงทดลองงานเหรอเนี่ยโธ่ไม่ต้องห่วงหรอก เราเข้ามาทางพิกัดชั่วคราวจากด้านนอกเขตห่วงห้าม เพราะงั้นพวกนั้นไม่รู้หรอก จริงๆ แล้วเขตห่วงห้ามก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้นหรอก บางทีพวกหัวขโมยกับโจรสลัดก็เข้ามาในนี้ ถึงจะไม่บ่อยก็เถอะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ เริ่มการ drive ได้
นี่ผู้บัญชาการ ผู้ชายประหลาดนั่นพานาแรมาที่นี่จริงๆเหรอคะ
ทำไมล่ะ กลัวว่าฉันจะจำพิกัดผิดหรือยังไง เด็กใหม่
ไม่ใช่ค่ะ ฉันก็แค่สงสัยว่าเขาจะนัดเราในที่แบบนี้ทำไม แล้วเรื่องผิดสัญญามันคืออะไรกันล่ะ เขามีความแค้นกับคุณอย่างนั้นเหรอ
นั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของฉันน่ะ ไม่เกี่ยวกับเธอ ที่สำคัญกว่านั้น เป้าหมายของฉันกับเธอก็คนละเรื่องกันเลยจำได้ไหม ฉันมีธุระกับหมอนั่น ส่วนเธอก็มีธุระกับรีเฟสเซอร์บิชอปพวกเรามีเรื่องส่วนตัวที่จะต้องสะสาง ถ้าอยากจะช่วยเพื่อนของเธอ ก็ใส่ใจกับเรื่องนั้นไป ไม่ต้องมาสนใจเรื่องของคนอื่นหรอก
เข้าใจแล้วค่ะ
กำลังสแกนหาสิ่งผิดปกติในบริเวณรอบข้าง ไม่พบอะไรผิดปกติค่ะ
รังสีคอร์รัปชันอยู่ในระดับเสถียร ระดับควอนตัมอยู่ในระดับเสถียร
ที่นี่ดูเงียบแปลกๆแฮะ เหมือนกับว่า โลกนี้ได้ตายไปแล้วอย่างนั้นแหละ เกิดอะไรขึ้นที่นี่เหรอครับ อาจารย์
เจ้าบ้านั่นอยู่ที่ไหนกัน ต้องรีบหาให้เจอแล้วล่ะ
พบการสั่นสะเทือนที่พื้นผิวมิติค่ะ ตรวจพบรังสีคอร์รัปชันตอบสนองในปริมาณมาก วัตถุคอร์รัปกำลังเข้ามาที่มิติปัจจุบันผ่านพื้นที่แบบแบ่งชั้น ตรวจพบชนิดพิเศษจำนวนมาก เป็นปาร์ตี้ต้อนรับที่เวอร์วังจริงๆเลยนะ ห้องบังคับการ เตรียมส่งเราลงไปได้แล้ว ช่วยส่งพวกเราทางประตูแลมด้วย ไปกันได้แล้ว หน่วยเฟนเรีย เตรียมตัวเข้าปะทะ
บรรยากาศที่นี่มันอึดอัดไปหมดเลย นายรู้สึกไหม
อืม
ชิยุนเป็นอะไรไปน่ะทำไมเอาแต่เหม่อแบบนั้นล่ะ
อืม
ชิยุน
โอ้โอ้มีนา เรียกผมเหรอครับ
ถ้าเอาแต่ใจลอยแบบนั้นไม่ถูกขอรับจะเล่นงานเอานะ
<laughs> เดี๋ยวนี้คุณเป็นห่วงผมแล้วเหรอครับ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกว่าแต่นายกำลังคิดอะไรอยู่
ผมกำลังคิดอยู่ว่าที่นี่เป็นที่แบบไหนนะครับ
ที่นี่นะ มันควรจะมีอะไรพิเศษด้วยเหรอ ฉันรู้มันน่าขนลุก แต่ก็ไม่น่าจะสำคัญอะไรแบบนั้นนี่นา
พอมาดูเผินๆแล้วมันก็ควรจะเป็นแบบนั้นนะครับ แต่ดูนี่สิ
นั่นอะไรอะ
ถึงจะดูยากไปหน่อย เพราะถูกฝังอยู่ใต้ทรายกับฝุ่น แต่ของพวกนี้นี่คืออุปกรณ์รบต่อต้านคอร์รัปชัน และนี่ก็คือปืนไรเฟิล แล้วนี่ก็คือเสื้อเกราะป้องกัน แล้วก็ ดูเหมือนว่าที่นี่จะถูกทิ้งมานานแล้วด้วย ของพวกนี้เสียหายเกินกว่าจะระบุอะไรได้ แต่ดูเหมือนว่าน่าจะมาจากยุคขององค์การบริหารโลกในอดีต
อุปกรณ์จากองค์การบริหารโลกในอดีต
คุณก็เคยได้ยินเรื่องพวกนี้แล้วใช่ไหม
อะเออ
เทคโนโลยีพวกนี้ก้าวหน้ากว่าปัจจุบันอย่างมาก ทั้งๆที่มันก็เป็นของเก่าแก่โบราณขนาดนี้ มี artifact จำนวนมากพวกนี้รวมอยู่ในที่เดียว ที่นี่ต้องไม่ธรรมดาแน่
หมายความว่ายังไงอะ
ๆ ดูจากจำนวนที่มากมายขนาดนี้ จะต้องเป็นการสู้รบครั้งใหญ่มากแน่ๆเลย ถ้าลางสังหรณ์ของผมถูกต้อง ที่นี่ก็อาจจะเป็น
มาจนได้สินะ มีนา คุณก็ด้วยสินะครับ อาจารย์ ยินดีต้อนรับ ต้องยอมรับจริงๆเลยว่าผมรอจนเริ่มเบื่อแล้วล่ะ
นายทำอะไรกับนาแรนอะ
ถอยไปเด็กใหม่ ฉันจะจัดการเอง
แต่
บอกแล้วไงว่าฉันมีธุระต้องสะสางกับเจ้านั่น เธออยากจะช่วยเพื่อนของเธอไม่ใช่หรือไง สนใจแต่เรื่องนั้นก็พอแล้ว นายูบิน
เป็นยังไงบ้างครับ สนุกกับปาร์ตี้ต้อนรับของผมหรือเปล่าครับ อาจารย์
ก็งั้นๆแหละ จริงๆแล้วออกจะน่าเบื่อด้วยซ้ำ ถ้าเป็นยูบินที่ฉันรู้จัก ฉันคิดว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ
<laughs> คราวหน้าผมจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่ครับ
นายรอดมาได้จริงๆสินะ
ผมก็แค่โชคดีนะครับ ทุกอย่างก็เพราะว่าการอบรมที่เข้มงวดของอาจารย์นี่แหละ
งั้นเหรอ ดีใจที่ได้ช่วยนะ แล้วนายเรียกฉันออกมาถึงที่นี่ทำไมกัน ฉันมั่นใจว่ายังมีที่ที่ดีกว่านี้อีกเยอะแยะ ถ้าอยากจะระลึกความหลังกันน่ะนะ อย่างพวกร้านกาแฟ หรืออะไรทำนองนั้น
งั้นเหรอครับ แน่นอนว่าที่นี่ยังตกแต่งไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ยังไงซะ ที่นี่ก็เป็นที่ที่ทุกอย่างจบลง และก็เริ่มต้นขึ้น ผมชอบที่นี่ดีนะครับ บางครั้งผมก็มาที่นี่เพื่อระลึกถึงช่วงเวลาดีๆในอดีต มันจะทำให้ใจของผมสงบลงได้นะ
แย่หน่อยนะ ที่ฉันไม่ได้มีนิสัยชอบระลึกเรื่องแย่ๆแบบนาย รีบเข้าประเด็นได้แล้ว นายกำลังวางแผนอะไรอยู่ ยูบิน แล้วนายมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพวกรีเฟสเซอร์ ซูยอนบอกฉันแล้ว ว่านายช่วยชีวิตเธอเอาไว้ ฉันทิ้งพวกนายไป แล้วก็หลบหายไปในความมืด เพราะฉะนั้นก็คงไม่มีหน้ามาสั่งสอนใครได้ แต่อย่างน้อยฉันก็อยากจะขอบคุณ เอาล่ะ ตั้งแต่วันนั้น ถ้ามีเรื่องอะไรที่นายอยากจะพูดกับฉัน ฉันก็ยินดีรับฟัง
<laughs> ให้ตายสิ นี่คุณยังกังวลกับเรื่องในอดีตอยู่อีกเหรอครับ ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ อาจารย์ก็รู้ว่าผมไม่เคยคิดโกรธแค้นอาจารย์แน่นอน อันที่จริงแล้วผมควรจะเป็นฝ่ายขอบคุณอาจารย์มากกว่า ที่เป็นคนช่วยเปิดหูเปิดตาให้ผม
พูดอะไรของนายกันน่ะ
ผมคิดว่าสำหรับวันนี้พอแค่นี้ดีกว่านะครับ อันที่จริงผมก็อยากอยู่คุยกับคุณต่อ แต่ก็ไม่อยากให้แขกคนสำคัญต้องรอนานเหมือนกันนะครับ
หา
คนที่ผมเชิญมาในวันนี้มันไม่ใช่คุณนะครับอาจารย์ แต่เป็นมีนา ด้วยความเคารพนะครับ ผมคงจะต้องขอให้อาจารย์อย่าเพิ่งรบกวนพวกเรา จนกว่าว่าผมกับมีนาจะทำธุระเสร็จ
กล้าดียังไง
คุณคือผู้บัญชาการของกองพลเฟนเรียสินะคะ
ใครบอกเธอน่ะอยู่บินงั้นเหรอ
ฝีมือตกลงไปเยอะเลยนะคะ
หา
น่าผิดหวังจริงๆ คุณคงจะน่าสู้ด้วยกว่านี้ ถ้าเกิดว่าเก่งได้สักครึ่งหนึ่งของเรื่องที่ฉันได้ฟังมา ฉันคงโง่เองที่คาดหวังสูงไป
น้อยยายนี่ ไปให้พ้นตาได้แล้ว ไม่อย่างนั้น
คุณจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น จนกว่าผู้บัญชาการจะเสร็จธุระ รวมถึงลูกน้องของคุณด้วย ถ้านายคิดจะขวางฉันอีก คราวนี้คงไม่ใช่แค่แขนข้างเดียวแน่
ชิ
ถ้าคิดว่ารุมแล้วจะช่วย ฉันเองก็ไม่ขัดข้องอะไร
ฉันไม่เคยเจอคู่ต่อสู้ที่มั่นใจในฝีมือตัวเองขนาดนี้มานานแล้ว ก็ได้ มาดูกันว่าเธอจะแน่อย่างที่พูดหรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำทักทายที่เหมาะสมสำหรับโอกาสแบบนี้มันคืออะไร ยินดีที่ได้รู้จัก หรือไม่ได้เจอกันนานเลยนะ <laughs> คิดว่ายินดีที่ได้รู้จักน่าจะดีกว่านะครับ ยินดีที่ได้รู้จักครับ คุณยูมีนา
นาย
ไม่ต้องระแวงแบบนั้นหรอก ผมไม่ทำร้ายคุณหรอก
นาราอยู่ที่ไหน นายทำอะไรกับเธอเนี่ย นายทำร้ายเธออย่างนั้นเหรอ ไอ้เจ้าบ้า
ไม่ต้องห่วงครับ เพื่อนของคุณสบายดี เฮ้ยผมเองก็ประหลาดใจเหมือนกัน ที่คุณยังเห็นเธอเป็นเพื่อนอยู่ ทั้งที่เธอก็พยายามจะฆ่าคุณซะขนาดนั้น
เรื่องนั้น เธออาจจะเข้าใจผิดก็ได้ เจ้าพวกรีเพสเซอร์สารเลวนั่น คงจะใช้ลูกเล่นอะไรกับเธอแน่ๆ ถ้าฉันได้คุยกับเธอแล้วก็ ใช่แล้วล่ะ ฉันมั่นใจว่าเธอจะกลับมาเป็นนาราที่ฉันรู้จักเหมือนเดิม
ฮ่า เพื่อนเก่านะ เป็นสายสัมพันธ์ที่พวกเราทุกคนตัดไม่มีทางขาด แต่สำหรับเด็กผู้หญิงที่จำอดีตของตัวเองยังไม่ได้ มันจะยังเป็นแบบนั้นอยู่อีกหรือเปล่านะ อยากรู้จริงๆ
อย่าทำอะไรโง่ๆนะยูบิน เธอไม่ใช่คนที่นายคิดนะ
มันก็มีทางเดียวที่จะพิสูจน์เรื่องนั้นได้นะครับ มาเดิมพันกันหน่อยไหมล่ะครับ อาจารย์ ที่ผมนัดมาเจอที่นี่ ไม่ใช่แค่ระลึกความหลังหรอกนะครับ
พอได้แล้ว
ว้าตกใจหมดเลย เธอเป็นใครนะ เธอ ผีเหรอ หยาบคายนะ ทำไมถึงคิดว่าฉันเป็นผีล่ะแต่ฉัน ไม่เห็นหน้าเธอเลย ไม่เห็นหน้าฉันเหรอ จะว่าไป ฉันก็ไม่เห็นหน้าเธอเหมือนกัน น่าสนใจจริงๆรับรู้ถึงฉันได้ แต่จำฉันไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เธอถ้างั้น เธอก็ไม่ใช่ผีนะสิ แง่อยู่แล้วผีไม่มีจริงหรอก ขอบคุณสวรรค์เดี๋ยวนะ ที่เธอพูดเมื่อกี้ว่าไม่มีประโยชน์นะ หมายความว่าไงกัน เรื่องนั้นเหรอ ฉันแค่ให้คำแนะนำนิดๆหน่อยๆนะ เพราะเห็นเธอเอาแต่ตะโกนใส่ภาพลวงตาแบบนั้นนะ หรือจริงๆฉันควรจะสนใจแต่เรื่องของตัวเองดีนะ ภาพลวงตาเหรอหมายความว่ายังไงอะภาพลวงตาคืออะไรคนที่เธอคุยด้วยเมื่อกี้ ถึงจะดูเหมือนจริงแค่ไหน แต่พวกเขาก็ไม่ใช่คนที่เธอรู้จักหรอกนะ พวกเขาก็น่าจะเป็นแค่ สำเนาข้อมูลที่เก็บอยู่ในความทรงจำของเธอนะ ถึงจะเลียนแบบรูปร่างหน้าตาและพฤติกรรมได้แต่พวกเขาก็ไม่มีความนึกคิดก็เลยคุยกับเธอไม่ได้ไง พูดบ้าอะไรของเธอเนี่ยภาพลวงตางั้นเหรอ เมื่อกี้พวกเขายังสู้วัตถุคอรับกับฉันอยู่เลยนะแสดงว่าวัตถุคอรับทั้งหมดนั่นเป็นภาพลวงตาเหมือนกันงั้นเหรอ ถูกคอรับเหรอ วัตถุคอรับอะไรอ่ะ พวกมัน หายไปไหนแล้วแต่เมื่อกี้มันยังโผล่มาเต็มไปหมดเลยไม่ใช่เหรอ สัตว์ประหลาดพวกนั้นมันก็แค่ภาพลวงตาเหมือนกัน เหมือนคนที่เธอคุยด้วยอยู่นั่นแหละ ไม่มีทาง ทุกอย่างเป็นภาพลวงตาเหรอเนี่ย เป็นไปไม่ได้อะเข้าใจละ นี่คือการสะกดจิตสินะต้องใช่แน่ๆเจ้าบ้านายูบินนั่นต้องใช้พลังควบคุมจิตใจกับฉัน หรือทำอะไรสักอย่างแน่ๆนายูบินเหรอ นายูบินอยู่ที่นี่อย่างนั้นเหรอ เธอรู้จักเจ้านั่นด้วยเหรอ เธอคงไม่ได้เป็นพวกเดียวกับหมอนั่นหรอกนะ พวกเดียวกันเหรอไม่มีทางล่ะ เธอคงไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกเขาเลยสักเท่าไหร่สินะ ไม่มีใครอยู่ฝ่ายเดียวกับนายูบินได้อย่างแท้จริงหรอกนะ หมายความว่ายังไงกัน เมื่อกี้เจ้านั่นยังส่งลูกน้องมาเพียบเลย ดูจากฉากหน้าแล้วมันก็ดูจะเหมือนเป็นแบบนั้นแหละนะ แต่ที่จริงแล้วเขาไม่สามารถเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มใดได้เลยล่ะเรื่องน่าเศร้าก็คือเขาไม่รู้ถึงความจริงข้อนี้เลยและผู้คนรอบตัวเขาก็ไม่ตระหนักถึงเรื่องนี้เช่นกัน ฉันว่านะ ในตอนนี้เธอคงไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องพวกนั้นหรอก ถ้าเธอเจอกับเขาเรื่อยๆ เดี๋ยวเธอก็จะเข้าใจเอง ว่าแต่ ฉันเองก็ไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้เหมือนกันนะ ฉันเข้าใจว่าทำไมเธอถึงมาที่นี่ เพราะที่นี่เป็นความทรงจำของเธอ แต่ฉันมาทำอะไรในจิตใจของเธอกันเล่า ฉันคิดว่าตัวฉันนะ นึกแป๊บ หรือว่าจะเป็นอย่างที่คิดกันนะ ว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะ หา อยากจะรู้ชื่อฉันไปทำไมอ่ะ ฟังให้ดีนะ สาวน้อย ชื่อของเธอมันก็ไม่ได้เป็นข้อมูลลับอะไรขนาดนั้นไม่ใช่หรือไงเล่าบอกฉันมา ถ้าเธอบอกชื่อเธอกับฉันแล้วก็ ฉันจะบอกวิธีออกไปจากที่นี่ให้นะ จริงเหรอ แน่นอน ก็ได้ รักษาคำพูดด้วยล่ะ ฉันชื่อ ยูมีนา ยูมีนา โอ้ แบบนี้นี่เอง <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าฉันทำพลาดสินะ พูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ ฉันบอกชื่อกับเธอแล้ว รีบบอกวิธีออกมาจากที่นี่ได้แล้ว ไอ้ ได้สิ ฉันจะบอกเธอเอง ยูมีนา เธอทำอะไรของเธอน่ะ ฉันอาจจะบาดเจ็บได้นะ ที่นี่เป็นที่ที่ความทรงจำของพวกเราซับซ้อนกัน ฉันไม่แน่ใจว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่แล้ว แต่ผู้ชายคนนั้นคงจะเก่งขึ้นมาก ถึงได้สร้างโลกที่มีรายละเอียดเยอะขนาดนี้ได้นะเนี่ย วิธีออกไปก็ง่ายนิดเดียวนะ ความทรงจำนี้กำลังสับสน เพราะมีเจ้าของสองคนครอบครองพื้นที่จิตใจเดียวกันอยู่ มันก็เลยไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของของมันกันแน่นะ ความทรงจำนี้จะไหลเข้าสู่จิตใต้สำนึกของเธอเอง ถ้าพื้นที่จิตใจนี้เหลือแค่เธอคนเดียวนะ ด้วยวิธีนั้น เธอก็จะกลับสู่ความเป็นจริงได้นะ หมายความว่าพูดง่ายๆก็คือ เธอต้องเอาชนะฉันให้ได้ ถึงจะออกไปได้ยังไงล่ะ แน่นอนว่าถ้าเธอแพ้ ความทรงจำนี้ก็จะถือว่าเป็นของฉันนะ ส่วนตัวเธอก็จะกลายเป็นภาพลวงตาพวกนี้ ที่มีชะตากรรมต้องร่อนเร่อยู่ที่นี่ตลอดไปยังไงล่ะ เธอรออะไรอยู่ล่ะ ยูมีนา ข้างนอกนั่นมีสิ่งที่เธออยากจะปกป้องอยู่ไม่ใช่หรอ ขอบอกไว้ก่อนนะ ฉันจะไม่ออมมือให้หรอก ชะตากรรมที่รอเธออยู่น่ะ มันช่างหนักหนาเหลือเกิน ที่จริงแล้วได้ติดอยู่ในความฝันอันแสนสวยงามไปตลอดช่วงนิรันดร์ก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่านะ ชะตากรรม ความฝันอันสวยงาม พูดเรื่องอะไรของเธอเนี่ยที่สำคัญกว่านั้น เธอเป็นใครกันน่ะเธอบอกว่าที่นี่เป็นความทรงจำของฉัน แล้วเธอมาทำอะไรที่นี่ไม่ทราบฮะ เรารู้จักกันด้วยเหรอ เราเคยเจอกันมาก่อนด้วยเหรอเธอคืออะไรกันแน่บอกมานะถึงฉันจะอธิบายทุกอย่างในตอนนี้เธอก็คงไม่เข้าใจหรอกเนาะแล้วมันไม่ใช่เรื่องสำคัญด้วยอ่ะเธอคงไม่มีทางรู้หรอกว่าจะมีอะไรรอเธออยู่ที่ปลายทางน่ะโลกมันไม่ได้ดำเนินแบบนั้นหรอกนะ แต่ละย่างก้าวที่เธอเดินเข้าไปในป่าอันมืดมิดแห่งนี้น่ะสิ่งสำคัญเพียงสิ่งเดียว ก็คือการตัดสินใจด้วยตัวเธอเอง ดังนั้นจงตัดสินใจได้แล้วนะยูมีนาเธอจะต่อสู้หรือจะยอมรับความพ่ายแพ้ฮะ ฉันไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แล้วก็ไม่เข้าใจเลยว่าเธอพูดเรื่องอะไรอยู่ แต่ ฉันก็มีเหตุผลที่ต้องกลับไปสู่ความจริงมีเพื่อนเก่าที่ฉันต้องไปช่วย และเพื่อนร่วมงานที่เสี่ยงชีวิตช่วยฉัน ถึงตอนนี้ จะยังเรียกว่าเพื่อนได้ไม่เต็มปากก็เถอะดังนั้น ฉันจะมามัวเสียเวลาที่นี่อีกไม่ได้ นี่คือทางเลือกของเธอเองสินะ ยอดมาก อย่างน้อยเธอก็ไม่ใช่พวกขี้ขลาดที่วิ่งหนีโดยไม่คิดจะสู้นะ ไอ้ เมื่อนานมาแล้วฉันยอมแพ้ให้แก่ชะตากรรมของตัวเองเธออาจจะยังไม่รู้นะ แต่ชะตากรรมแบบเดียวกันนั้นต้องเกิดขึ้นกับเธอเช่นเดียวกัน เมื่อถึงวันนั้นเธอจะเปลี่ยนแปลงมันได้หรือเปล่า หรือว่าจะล้มเหลวเหมือนฉัน เหมือนความผิดพลาดอื่นๆอีกนับไม่ถ้วน คิดซะว่านี่เป็นบททดสอบก็แล้วกันนะ เอาล่ะยูมินาทุ่มทุกอย่างให้เต็มที่พละกำลังความทรงจำและความมุ่งมั่นของเธอ อย่าทำให้ฉันผิดหวังซะล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน่าผิดหวังจริงๆเลยอนาคตของพวกเราไม่น่าจะไปได้สวยสักเท่าไหร่เพราะแค่สู้กับเศษซากเหลือทิ้งอย่างฉันยังลำบากขนาดนี้แล้วอ่ะ ฉันไม่ว่าง มาฟังเธอพร่ำไร้สาระหรอกนะ อยากจะลองอีกสักยกไหมล่ะเอาเธอสัญญาก็ต้องเป็นสัญญา ถึงเธอจะโจมตีฉันแค่เฉียวๆก็เธอผ่านการทดสอบแล้วจ้า แรงสั่นสะเทือนนี่มันอะไรกันโลกแห่งจิตใจแห่งนี้กำลังพังทลายยังไงเล่า ยินดีด้วยจะได้กลับสู่ความเป็นจริงแล้วนะจ๊ะตาเอง จริงเหรอ จริงสิเตงไว้ใจคนยากจังนะเธอเคยโดนหลอกมาเยอะหรือไงกัน ยินดีที่ได้รู้จักเธอนะ ยูมีนาเขาจะไม่มีโอกาสได้รู้ว่าแต่เองเอาชนะกับชะตากรรมมันแสนยากเข็ญได้หรือเปล่านะถ้าเรามีโอกาส ได้เจอกันอีกครั้ง หวังว่า เธอจะจำหน้าฉันได้นะลาก่อน
ตื่นได้แล้วเด็กใหม่
มีนาก้มลง
ผู้บัญชาการ
โอ้โอเกือบไปแล้วสิ ดูเหมือนว่าเจ้าหนุ่มตัวแทนของฉันก็จะไปรับคมดาบมาเหมือนกันนะเนี่ย
มีนาฟื้นแล้วเหรอครับ
เอ้ยยังวินเวียนหัวนิดหน่อยแต่ก็พอไหว
น่าจะต้องเป็นท่าโจมตีจิตใจอะไรสักอย่างแน่ๆ ถ้าไม่ระวังอาจจะมีอาการแทรกซ้อนตามมาก็ได้นะครับ ว่าแต่คุณจำเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างอยู่ในภวังค์ได้หรือเปล่า
ฉันคิดว่า ได้เจอใครสักคนแหละ แต่ก็จำไม่ได้ว่าเป็นใคร เธอเป็นใครกันแน่นะ
ขอโทษค่ะผู้บัญชาการ นึกว่าจะจัดการได้แท้ๆ ฉันจะรับผิดชอบทุกอย่างเองค่ะ
ไม่เป็นไรจีซู รับมือสองคนนั้นได้นานขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วล่ะ และที่สำคัญเราเองก็บรรลุเป้าหมายของการมาที่นี่แล้วด้วย ถึงมันจะดูล้าสมัยไปหน่อยแต่มันก็คุ้มค่าใช่ไหมล่ะที่ได้แกนสกัดพลังงานขององค์การบริหารโลกในอดีตมาครอบครองน่ะ
เราทำสำเร็จเหรอคะ
ถึงมันจะเป็นแค่เศษซากหรือเรียกว่าเป็นของเหลือทิ้งก็ตาม แต่ก็ใช่แล้วล่ะ เราได้ Clifford Factor มาแล้ว
ยูบิน นั่นคือสิ่งที่นายตามหามาตลอดอย่างนั้นเหรอ
ทำได้ดีมากมีนา ตอนแรกผมเองก็ยังลังเลอยู่ แต่ตอนนี้คุณได้พิสูจน์ให้ผมได้เห็นแล้วว่า คุณนี่ช่างมีค่าจริงๆ คิดว่ายังไงล่ะครับอาจารย์ ดูเหมือนว่าเดิมพันคราวนี้ ผมจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ
นายคิดจะเอามันไปทำอะไร รู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรอยู่
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับอาจารย์ เดี๋ยวคุณจะได้รับรู้เป็นคนแรกเลยล่ะว่าผมจะใช้มันทำอะไร แต่ก่อนจะถึงตอนนั้นก็ช่วยอดใจรอกันไปก่อนนะครับ <laughs>
เดี๋ยวสิ
มีนา คุณไม่ควรขยับตัวรุนแรงแบบนั้นนะ คุณยังต้องพักก่อน
นาแรล่ะเธออยู่ไหน ไหนบอกว่าจะปล่อยเธอไปไงล่ะถ้าเรามาที่นี่ นายได้สิ่งที่นายต้องการแล้วด้วยซ้ำรักษาสัญญาหน่อยสิ
โอ้เด็กสาวคนนั้นน่ะเหรอ อย่างที่ผมพูดไป ผมไม่เคยทำร้ายเธอหรือว่าจะกักขังเธอโดยไม่ยินยอม ที่จริงแล้วในวันนั้นเธอเป็นฝ่ายตกลงที่จะมากับผมเองแหละ
หา พูดอะไร ของนายนะ นาแรตั้งใจให้นายลักพาตัวมาอย่างนั้นเหรอ ทำไม กันล่ะ ฉันไม่เข้าใจแล้วตอนนี้เธออยู่ที่ไหนล่ะ
ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เธออยู่ไหน นั่นมันเป็นสิ่งที่เธอต้องตัดสินใจเอง แต่ผมคิดว่าตอนนี้เธอคงจะไล่ตามหนูทดลองที่หนีออกไปจากห้องแลบอยู่ละมั้ง
ฮะ
เราโดนหลอกแล้วล่ะ
นี่หน่วย ALT สถานการณ์ฉุกเฉิน ตอบด้วยหน่วยเฟนเรีย เรากำลังเข้าปะทะกองกำลัง Repressor จำนวนมากที่บุกจู่โจมสำนักงานใหญ่ เราต้องการกำลังเสริม